กลายเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองเป็นอย่างมากเลยค่ะสำหรับความรักของคุณอั้มอธิชาติและก็คุณนัทมีเรียค่ะที่ช่วงอาทิตย์ก่อนเนี่ยเขาโดนเมาส์ค่ะว่าทั้งคู่ค่ะมีปัญหารักร้าวมีการลือคำใบ้ออกมาว่าจะเลิกกันหลังโดนจับได้ว่าฝ่ายชายแอบไปมีกิ๊กค่ะซึ่งต่อมาเนี่ยต้องบอกว่าในทันทีทันใดเลยคุณอั้มอธิชาติได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือค่ะบอกว่าข่าวลือดังกล่าวไม่ใช่เรื่องจริงขาเตียงยังแข็งแรงแล้วก็ยังรักกันดีกับคุณนัทมีเรียค่ะแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่าคุณนัทมีเรียค่ะมักจะออกมาโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมเป็นตัวเลขหลายๆโพสต์ค่ะติดต่อกันซึ่งแต่ละโพสต์ก็มีคนมาถอดรหัสมาเปิดความหมายของการที่เขาโพสต์ค่ะซึ่งสิ่งที่เขาโพสต์ค่ะที่เขาถอดรหัสออกมาเนี่ยมันก็ดูเศร้าๆเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนจะเริ่มต้นใหม่อะไรทำนองนั้นจึงทำให้หลายคนก็จับตามองว่าพวกเขาเนี่ยเลิกกันแล้วหรือเปล่ารวมถึงค่ะผู้จัดการส่วนตัวของคุณนัทมีเรียก็ออกมาโพสต์ข้อความแปลกๆชวนสงสัยด้วยเช่นเดียวกันซึ่งล่าสุดค่ะในรายการข่าวใส่ไข่ที่มีคุณมดดำคชาภาเป็นหนึ่งในพิธีกรในรายการที่สนิทกับคุณอั้มอธิชาติมากๆเนี่ยได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ด้วยโดยบางช่วงบางตอนค่ะคุณมดดำก็ confirm ค่ะว่าเขายังไม่ได้เลิกกันจริงๆแต่ว่าอาจจะมีงอนกันบ้างแต่ยังไม่ได้เลิกกันอย่างแน่นอนแต่ก็ยังไม่มีการเคลียร์กันค่ะเรื่องที่งอนกันเพราะว่าคุณอั้มอธิชาติเนี่ยก็ทำงานส่วนคุณนัทมีเรียก็ติดถ่ายละครอยู่ซึ่งงานนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าขอส่งกำลังใจค่ะให้ทั้งคุณอั้มอธิชาติและก็คุณนัทมีเรียกลับมาเคลียร์กันกลับมารักกันให้หวานแหววเหมือนเดิมด้วยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์